แม่ เผาตัวบักใหญ่ แกะนี่ค่ะ พาพี่น้องเบิ่งมันๆ เพิ่นเลือกให้เพิ่น <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน กับทางฝั่งไทยฝั่งลาวกับทางต่างประเทศ ป๊าด เจ้าไปลำมาแต่ไสเอื้อย ว่าซั่น เสียงเจ้าแม่ ไป โอ้ย พี่น้องไปแหะไปแหนค่ะ คุณเจ้าเอ้ย ไปเบตงมา ม่วนกุบถีบ ก็เลยไปได้ปลากุ้งเผามานะคะพี่น้อง เพราะมันจะว่าปลาเผา กุ้งเผาตัวบักใหญ่ เออ นั่นล่ะ ใหญ่บ่ ไอ้แมวซอยแกะหน่อยค่ะ พาพี่น้องเบิ่งมันๆ เพิ่นเลือกให้เพิ่นแต่มันๆ เลยอยู่ หน้าสีเบตงเลยพี่น้อง ป๊าด เบิ่งมัน ต้องไปให้มันใส่ก่อน ไอ้แมวแกะซอย อ๋อ ตีลังกาแล้วแมวตัวใหญ่แฮง เพิ่นก็เลือกให้เป็นตัวไข่ๆ แม่ค้าใจดีแฮง ตัวไข่ๆ ว่าซั่น ตัวมันๆ หัวมันๆ แล้วว่ะ ปวดพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง
เจ้าเส้นเลยสิ
ลองลอง
แกะแล้วมันเป็นเล็กเลย
เป็นแบบนี้เลยกุ้งเนี่ย เอานี่ออก <coughs> เอาคือไอปะเนี่ย I love you ม่วนแฮง พี่ๆ น้องๆ น่ารักมาก <laughs> เมาสาเมาทรายพี่น้องเอ้ย โอ้ ทิชชู่นี่ค่ะ พี่น้อง แซ่บแฮง อันนี้ไอ้แมวแกะให้ แซ่บ กินเลยนะ แมวเธอกินเลยแมว
อืม
เดี๋ยวเมียแกะเอง เธอกินเลยเดี๋ยวแกะเอง มันก็ได้ฟิล เดี๋ยวได้พี่น้อง ไปกับหมู่ค่ะพี่น้องไปกันหลายคนหมู่ พี่น้องเอ้ยเอาอันนี้ออกก่อน เบิ่งพุ่นน่ะ สุดยอด เดี๋ยวชิงเอากุ้งไหมป๊าป๊าแกะให้
ไม่
อร่อยนะ เนี่ยพี่น้องลูกมันบ่ค่อยกิน เลยกระดาษแห้ง ดึงขึ้นนะ ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง กินไปสามตัวสี่ตัวอิ่มแล้ว เสียงว่าจะไปลำมาติ ตรงนี้มันต้องเอาออกไงพี่น้อง มันเป็นแบบขี้ดิน <laughs> พี่น้อง เป็นตาย่างบ่พี่น้อง อิ่มป๊าบพี่น้อง ไอ้แมวกินต่อ ไอ้แมวก็นั่งกินคือกันอยู่นี่ <laughs> แซ่บไหมแมว เอาคือบ่ปาก ถอดเงาให้ยัง ไอ้แมวเราบ่ได้ใส่เสื้อ เราก็ไปนั่งอยู่นั่นพี่น้อง ตอนแรกว่าสิมานั่ง เราบ่ได้ใส่เสื้อ เลยบ่ได้เข้ามานะคะ เอาล่ะพี่น้องค่ะ เสียงแหบเสียงแห้ง ไปเที่ยวมาสนุกมากนะคะ น้องๆ พี่ๆ ก็น่ารักทุกคนเลยเด้อพี่น้อง อยู่เบ็ด ไป เอ้ย ม่วนกุ๊บนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหมดทุกคนเลยนะคะ แซ่บ ไปสิเมือก็บายบาย ก็ได้ไปแว่ พอดีเขาเจ้ากำลังตั้งร้าน ก็เลยได้ พอดี ลาวก็เฮ็ดให้ก่อนเลย อันไปหาโตไข่ๆ โอ้ อันโตมันๆ ให้ว่าซั่น มันจั่งแซ่บว่าซั่นว่า นั่นก็ขอบคุณแม่ค้าหลายๆ <laughs> เฮ็ดให้ดี นี่แหละค่ะ พี่น้อง นั่นล่ะ สิไปหนีจากหมู่เจ้าเลยเด้นี่ เสียงเพิ่นนี่ไปอาดลาดแหม หมู่เจ้าจักม่วนอิหยังกระดอกกระเดีย <laughs> อ่อยผีพี่น้องผู้เฒ่า นี่ล่ะ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเลยค่ะพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 มาสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณค่ะ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวก็ไปกินต่ออีกยามหิว ตอนนี้อิ่มแฮงพี่น้อง ทั้งกินหยังหลายก็บ่ได้พี่น้อง มันเป็นซองลองแซงแรง คิดเบิ่งเอาคนนั่นล่ะ